โปรแกรมจิต ดึงดูดโชคลาภทุกทิศทาง ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย เก้าสิบ วัน ฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน ฉันเปิดรับโชคลาภให้ไหลเข้ามาทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกทิศทาง ฉันดึงดูดโชคลาภตลอดเวลา ฉันเป็นแม่เหล็กแห่งความโชคดี เรื่องเงิน และโชคลาภ รวมไปถึงเงินทองทั้งหมด ฉันดึงดูดโชคลาภอย่างอัศจรรย์ ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ทุกเวลา มีโชคดีเรื่องเงิน และโชคลาภให้กับฉันทุกวัน ปาฏิหาริย์การเงินเกิดขึ้นกับฉันทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกทิศทาง ฉันดึงดูดโชคลาภตลอดเวลา ฉันเปิดรับโชคลาภให้ไหลเข้ามาทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกทิศทาง ฉันดึงดูดโชคลาภตลอดเวลา ฉันเป็นแม่เหล็กแห่งความโชคดี เรื่องเงิน และโชคลาภ รวมไปถึงเงินทองทั้งหมด ฉันดึงดูดโชคลาภอย่างอัศจรรย์ ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ทุกเวลา มีโชคดีเรื่องเงิน และโชคลาภให้กับฉันทุกวัน ปาฏิหาริย์การเงินเกิดขึ้นกับฉันทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกทิศทาง ฉันดึงดูดโชคลาภตลอดเวลา ฉันเปิดรับโชคลาภให้ไหลเข้ามาทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกทิศทาง ฉันดึงดูดโชคลาภตลอดเวลา ฉันเป็นแม่เหล็กแห่งความโชคดี เรื่องเงิน และโชคลาภ รวมไปถึงเงินทองทั้งหมด ฉันดึงดูดโชคลาภอย่างอัศจรรย์ ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ทุกเวลา มีโชคดีเรื่องเงิน และโชคลาภให้กับฉันทุกวัน ปาฏิหาริย์การเงินเกิดขึ้นกับฉันทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกทิศทาง ฉันดึงดูดโชคลาภตลอดเวลา ฉันเปิดรับโชคลาภให้ไหลเข้ามาทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกทิศทาง ฉันดึงดูดโชคลาภตลอดเวลา ฉันเป็นแม่เหล็กแห่งความโชคดี เรื่องเงิน และโชคลาภ รวมไปถึงเงินทองทั้งหมด ฉันดึงดูดโชคลาภอย่างอัศจรรย์ ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ทุกเวลา มีโชคดีเรื่องเงิน และโชคลาภให้กับฉันทุกวัน ปาฏิหาริย์การเงินเกิดขึ้นกับฉันทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกทิศทาง ฉันดึงดูดโชคลาภตลอดเวลา ฉันเปิดรับโชคลาภให้ไหลเข้ามาทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกทิศทาง ฉันดึงดูดโชคลาภตลอดเวลา ฉันเป็นแม่เหล็กแห่งความโชคดี เรื่องเงิน และโชคลาภ รวมไปถึงเงินทองทั้งหมด ฉันดึงดูดโชคลาภอย่างอัศจรรย์ ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ทุกเวลา มีโชคดีเรื่องเงิน และโชคลาภให้กับฉันทุกวัน ปาฏิหาริย์การเงินเกิดขึ้นกับฉันทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกทิศทาง ฉันดึงดูดโชคลาภตลอดเวลา ฉันเปิดรับโชคลาภให้ไหลเข้ามาทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกทิศทาง ฉันดึงดูดโชคลาภตลอดเวลา ฉันเป็นแม่เหล็กแห่งความโชคดี เรื่องเงิน และโชคลาภ รวมไปถึงเงินทองทั้งหมด ฉันดึงดูดโชคลาภอย่างอัศจรรย์ ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ทุกเวลา มีโชคดีเรื่องเงิน และโชคลาภให้กับฉันทุกวัน ปาฏิหาริย์การเงินเกิดขึ้นกับฉันทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกทิศทาง ฉันดึงดูดโชคลาภตลอดเวลา ฉันเปิดรับโชคลาภให้ไหลเข้ามาทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกทิศทาง ฉันดึงดูดโชคลาภตลอดเวลา ฉันเป็นแม่เหล็กแห่งความโชคดี เรื่องเงิน และโชคลาภ รวมไปถึงเงินทองทั้งหมด ฉันดึงดูดโชคลาภอย่างอัศจรรย์ ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ทุกเวลา มีโชคดีเรื่องเงิน และโชคลาภให้กับฉันทุกวัน ปาฏิหาริย์การเงินเกิดขึ้นกับฉันทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกทิศทาง ฉันดึงดูดโชคลาภตลอดเวลา ฉันเปิดรับโชคลาภให้ไหลเข้ามาทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกทิศทาง ฉันดึงดูดโชคลาภตลอดเวลา ฉันเป็นแม่เหล็กแห่งความโชคดี เรื่องเงิน และโชคลาภ รวมไปถึงเงินทองทั้งหมด ฉันดึงดูดโชคลาภอย่างอัศจรรย์ ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ทุกเวลา มีโชคดีเรื่องเงิน และโชคลาภให้กับฉันทุกวัน ปาฏิหาริย์การเงินเกิดขึ้นกับฉันทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกทิศทาง ฉันดึงดูดโชคลาภตลอดเวลา ฉันเปิดรับโชคลาภให้ไหลเข้ามาทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกทิศทาง ฉันดึงดูดโชคลาภตลอดเวลา ฉันเป็นแม่เหล็กแห่งความโชคดี เรื่องเงิน และโชคลาภ รวมไปถึงเงินทองทั้งหมด ฉันดึงดูดโชคลาภอย่างอัศจรรย์ ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ทุกเวลา มีโชคดีเรื่องเงิน และโชคลาภให้กับฉันทุกวัน ปาฏิหาริย์การเงินเกิดขึ้นกับฉันทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกทิศทาง ฉันดึงดูดโชคลาภตลอดเวลา ฉันเปิดรับโชคลาภให้ไหลเข้ามาทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกทิศทาง ฉันดึงดูดโชคลาภตลอดเวลา ฉันเป็นแม่เหล็กแห่งความโชคดี เรื่องเงิน และโชคลาภ รวมไปถึงเงินทองทั้งหมด ฉันดึงดูดโชคลาภอย่างอัศจรรย์ ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ทุกเวลา มีโชคดีเรื่องเงิน และโชคลาภให้กับฉันทุกวัน ปาฏิหาริย์การเงินเกิดขึ้นกับฉันทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกทิศทาง ฉันดึงดูดโชคลาภตลอดเวลา ฉันเปิดรับโชคลาภให้ไหลเข้ามาทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกทิศทาง ฉันดึงดูดโชคลาภตลอดเวลา ฉันเป็นแม่เหล็กแห่งความโชคดี เรื่องเงิน และโชคลาภ รวมไปถึงเงินทองทั้งหมด ฉันดึงดูดโชคลาภอย่างอัศจรรย์ ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ทุกเวลา มีโชคดีเรื่องเงิน และโชคลาภให้กับฉันทุกวัน ปาฏิหาริย์การเงินเกิดขึ้นกับฉันทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกทิศทาง ฉันดึงดูดโชคลาภตลอดเวลา ฉันเปิดรับโชคลาภให้ไหลเข้ามาทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกทิศทาง ฉันดึงดูดโชคลาภตลอดเวลา ฉันเป็นแม่เหล็กแห่งความโชคดี เรื่องเงิน และโชคลาภ รวมไปถึงเงินทองทั้งหมด ฉันดึงดูดโชคลาภอย่างอัศจรรย์ ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ทุกเวลา มีโชคดีเรื่องเงิน และโชคลาภให้กับฉันทุกวัน ปาฏิหาริย์การเงินเกิดขึ้นกับฉันทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกทิศทาง ฉันดึงดูดโชคลาภตลอดเวลา ฉันเปิดรับโชคลาภให้ไหลเข้ามาทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกทิศทาง ฉันดึงดูดโชคลาภตลอดเวลา ฉันเป็นแม่เหล็กแห่งความโชคดี เรื่องเงิน และโชคลาภ รวมไปถึงเงินทองทั้งหมด ฉันดึงดูดโชคลาภอย่างอัศจรรย์ ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ทุกเวลา มีโชคดีเรื่องเงิน และโชคลาภให้กับฉันทุกวัน ปาฏิหาริย์การเงินเกิดขึ้นกับฉันทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกทิศทาง ฉันดึงดูดโชคลาภตลอดเวลา ฉันเปิดรับโชคลาภให้ไหลเข้ามาทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกทิศทาง ฉันดึงดูดโชคลาภตลอดเวลา ฉันเป็นแม่เหล็กแห่งความโชคดี เรื่องเงิน และโชคลาภ รวมไปถึงเงินทองทั้งหมด ฉันดึงดูดโชคลาภอย่างอัศจรรย์ ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ทุกเวลา มีโชคดีเรื่องเงิน และโชคลาภให้กับฉันทุกวัน ปาฏิหาริย์การเงินเกิดขึ้นกับฉันทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกทิศทาง ฉันดึงดูดโชคลาภตลอดเวลา ฉันเปิดรับโชคลาภให้ไหลเข้ามาทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกทิศทาง ฉันดึงดูดโชคลาภตลอดเวลา ฉันเป็นแม่เหล็กแห่งความโชคดี เรื่องเงิน และโชคลาภ รวมไปถึงเงินทองทั้งหมด ฉันดึงดูดโชคลาภอย่างอัศจรรย์ ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ทุกเวลา มีโชคดีเรื่องเงิน และโชคลาภให้กับฉันทุกวัน ปาฏิหาริย์การเงินเกิดขึ้นกับฉันทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกทิศทาง ฉันดึงดูดโชคลาภตลอดเวลา ฉันดึงดูดโชคลาภอย่างอัศจรรย์ ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ทุกเวลา มีโชคดีเรื่องเงิน และโชคลาภให้กับฉันทุกวัน ปาฏิหาริย์การเงินเกิดขึ้นกับฉันทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกทิศทาง ฉันดึงดูดโชคลาภตลอดเวลา ฉันดึงดูดโชคลาภอย่างอัศจรรย์ ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ทุกเวลา มีโชคดีเรื่องเงิน และโชคลาภให้กับฉันทุกวัน ปาฏิหาริย์การเงินเกิดขึ้นกับฉันทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกทิศทาง ฉันดึงดูดโชคลาภตลอดเวลา ฉันดึงดูดโชคลาภอย่างอัศจรรย์ ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ทุกเวลา มีโชคดีเรื่องเงิน และโชคลาภให้กับฉันทุกวัน ปาฏิหาริย์การเงินเกิดขึ้นกับฉันทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกทิศทาง ฉันดึงดูดโชคลาภตลอดเวลา ฉันดึงดูดโชคลาภอย่างอัศจรรย์ ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ทุกเวลา มีโชคดีเรื่องเงิน และโชคลาภให้กับฉันทุกวัน ปาฏิหาริย์การเงินเกิดขึ้นกับฉันทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกทิศทาง ฉันดึงดูดโชคลาภตลอดเวลา ฉันดึงดูดโชคลาภอย่างอัศจรรย์ ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ทุกเวลา มีโชคดีเรื่องเงิน และโชคลาภให้กับฉันทุกวัน ปาฏิหาริย์การเงินเกิดขึ้นกับฉันทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภทุกทิศทาง ฉันดึงดูดโชคลาภตลอดเวลา